อ่ะผมรับความเค็มมาจาก map Pet Sim มาเยอะแล้วนะฮะ วันนี้มาลองใน map นี้ดู Fruit Battlegrounds นะครับ เพิ่งเล่นไปเมื่อวานนะฮะ ใน map นี้จะเป็นการสุ่มผลมาสู้กัน ซึ่งผลมีระดับการหายากตั้งแต่ Common Uncommon Rare Epic Legendary แล้วก็ Mythic นะฮะ Mythic 0.11% Mythic มีอยู่ 3 ผลด้วยกัน มี Dragon มีโด แล้วก็มี Lightning นะฮะ ส่วนอื่นๆก็กระจายกันไป เมื่อวานใช้ gem ฟรีสุ่มมาจนหมดนะฮะ ได้ Epic มาผลเดียวนะครับ ผลพอ อันอื่นไม่ได้เลย Legendary ก็ไม่ได้ Mythic ก็ไม่ได้นะฮะ มันออกยากหรือเปล่า หรือว่าดวงผมไม่ดีจริงๆ <laughs> เดี๋ยวนะ คือไม่ใช่ว่า Mythic 0.11% คือ Mythic มันมี 3 ผลแล้วก็เอาแต่ละผลเนี่ยมารวมกันเลยกลายเป็น 0.11% แต่จริงๆ แต่ละผลเนี่ยคือ 0.03 0.05 โอ้ นับอย่างนี้ด้วยเหรอ 300 กว่า Robux อันนี้ 800 Robux 4,500 อันนี้ 1,500 ได้ 9,000 อ๋อ แถมฟรีอีก 2,000 ฮะ เออ อันนี้มาเลยก็ได้มา มาดูซิว่า Mythic จะออกไหม ระดับ Mythic ในเกมนี้จะออกยากหรือเปล่า10,000ฮะ เก็บฟรีได้ 2 ผลนะฮะ ช่องที่ 3 คือต้องซื้อ เท่าไหร่ โอ้ ช่องหนึ่ง700 กว่า Robux เลยเหรอ มาลองดู Mythic Legendary จะออกไหมวันนี้ Fast Spin นี่คืออะไร แพงกว่าต้อง 30 เลยนะ เปลือง ไม่เป็นไร แก๊ส อันนี้ก็ผลมาใหม่ฮะ เมื่อวานได้มาแล้ว Common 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 Uncommon เต็มไปหมด เนี่ย ออกแต่ซ้ำๆกันนะ คือมันมีต้องหลายอัน มีหลายอันเนี่ย Rubber ไม่ออกเลย Falcon ออกน้อยมาก อ่ะฮะ นี่ไงพูดถึงก็มา <laughs> ผลยางยืด ถ้าทักแล้วจะมาใช่ไหม คืออยากได้อันเนี้ยครับ Lightning อะครับที่มาใหม่ เหมือนจะเป็นตัวแรง ผล Lightning เดี๋ยวต้องไปฟาร์มเลเวลอีกนะฮะ โอเค Common นี่อีเวนต์คูณ 2 โชคอยู่นะ แล้วผมเป็นพรีเมียมด้วยนะฮะ บวกเข้าไปอีกกี่เปอร์เซ็นต์เมื่อกี้ 20% นะครับ โอ้ แมกมามาแล้ว เมื่อวานโดนมาเยอะ แมกมาเนี่ย แมกมาเมื่อวานนี่คือแบบ โอ้โห คือทุกช่องเลยไหม ทุกช่องเลย อ๋อ นึกว่าซื้อแต่ละช่อง โอเคครับ ได้แมกมามาแล้ว ค่อยไปฟาร์มเลเวล แต่แมกมาคือ epic นะฮะ Legendary Mythic ยังไม่ออก ยังไม่มาสักอัน ต้องไปฟาร์มเลเวล เมื่อวานเพื่อนใช้คือแบบ โอ้โห มองอะไรไม่เห็นเลย ลาวาเต็มไปหมด โอ้ย ผลพออีกแล้ว 2 อันแล้วนะ 7,000 แล้วนะฮะ ยังไม่มาเลย Legendary Animation จะเหมือนกันไหม น่าจะเหมือนกันมั้ง Epic ยังเหมือนเลย หืมอ๋อ โอ้ Light อ๋อ ตกใจนึกว่า Lightning <laughs> Epic 1.07% อันนี้ก็ต้องเก็บใช่ไหม ผมนึกว่า Lightning อ๋อ มันเต็มอันนี้ การันตีฮะ ครบ 100 ผล Light นะครับ อยู่ใน Epic และหาง่ายสุดใน Epic ด้วยนะ โอเค โอเค เก็บไว้ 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 โอ้โห Flame ก็มาครับ มาต่อเนื่องเลยอะ เมลาเมลาหรือเปล่าอันนี้ มาต่อเนื่องกันเลย แต่เป็น Epic หมดเลยฮะ 4 อัน เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน มา ช่องสุดท้าย <laughs> ไม่มีที่เก็บแล้ว ถ้าได้ Epic ก็ต้องทิ้งอะ Epic ครบยัง Epic ครบแล้ว Light Flame Magma พอ Epic ครบเลยฮะ ที่เหลือคือต้อง Legendary ขึ้นไปฮะ ที่เหลือ โหช่องเก็บให้น้อยจัง 5 อัน เสียดายมากเลยกว่าจะสุ่มได้ เราจะทิ้งอะไรไปดี ไม่อยากจะทิ้งเลย แต่ว่าฟาร์มเลเวลเหมือนจะเป็นเรื่องยากมากนะฮะ แบบนี้ คือมันต้อง AFK ฟาร์มนานๆเลยอะ เนี่ยฮะ ยังไม่ได้เลยนะครับ Legendary มันออกยากขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห Rare Ice โอ้โห เสียดายอะทำไมช่องเก็บมันมีน้อยจังเลย ลบลบลบ เสียดายมาก ลองแบบนี้ได้ไหม คลิกไปเรื่อยๆตรงเนี้ย fast spin เนี่ย มันก็ไม่ได้เร็วมากขึ้นเท่าไหร่นะ อ่ะ ทิ้งไป เร็วกว่าเดิมนิดเดียวเอง อ่ะ เปิดธรรมดานี่แหละ เฮ้ย 4,200 แล้วนะ ยังไม่ได้สักอันเลย มันเปิดยากจัง 0.03% โอ้โห Light ยังไม่ได้การันตีนะฮะ แต่มีอยู่แล้ว unlock ได้ 200 gem เปิดเยอะเกินนะฮะ ได้ achievement เอาละการันตีอันต่อไป ขอเป็น Legendary ได้ไหม อย่างน้อยๆ เพราะว่ามันไม่ได้เลยสักอันหนึ่ง โอ้โห สุ่มยากมาก ไม่คิดว่าจะยากขนาดนี้นะ ไม่คิดว่าจะยากขนาดนี้จริงๆ ได้แต่ Epic Legendary Mythic ไม่มาฮะ โอ้ Light อีกแล้ว มาบ่อยแฮะ มันคลิกเพิ่มโชคได้ไหม เหมือนเพชรซิม คลิกเพิ่มโชค ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โห จริงๆผมเข้าใจแล้วเมื่อวานทำไมเจอเบคอนที่มีผลแบบหายากๆเยอะ เพราะว่าไอ้เขาที่เข้ามาเล่นใหม่ๆเนี่ยคือเขาให้ gem มาพอสมควรเลยนะ เปิดได้ประมาณหนึ่งเลยคือเขาก็เปิดใช่ไหม ถ้าเปิดไม่ได้ปุ๊บเขาก็สมัครใหม่แล้วก็เข้ามาเล่น จนกว่าจะเปิดได้อันที่หายาก แล้วก็ฟาร์มในเขานั้นไอ้เขาหลักก็เลยไม่ได้ใช้ เพราะว่ามัน trade ไม่ได้ น่าจะอย่างนั้นนะฮะ เขาคงแบบสมัครใหม่แล้วก็มาเปิด ใช้ gem ที่แบบได้มาฟรีนะฮะ ใส่โค้ดเข้าไป หัวกะว่าจะได้ผลแบบหายากๆสักผลหนึ่ง เอามาใช้งานหน่อย เปล่าเลย เปิดยากจริงๆ แต่ว่า epic ที่มีอยู่ก็น่าจะพอใช้ได้อยู่นะ แต่ต้องไปฟาร์มเลเวล เดี๋ยวลองเอาไปใช้ดูหน่อย สักอันหนึ่ง ผลแมกมา แต่ skill แรกไม่ค่อยแรงนะฮะ skill แรกน่าจะเป็นหมัดต่อย ต้อง skill หลังๆ น่าจะใช้งานได้ดี สองอันสุดท้ายครับ หมดแล้วฮะ10,000 กว่า gem ที่เปิดไป รวมถึงเมื่อวานด้วย ไม่มีเลยครับ ทำไม <laughs> ออกมาอันสุดท้าย <laughs> ผล Quake Legendary ครับ 0.17% อันสุดท้ายพอดีอะ Become OP Like อ๋อ ผล Quake นี่ของหนวดขาวเหรอ มัน OP ขนาดไหน อ่ะ เดี๋ยวต้องไปฟาร์มดู ขอลองมาใส่ดูก่อน น่าจะยังสู้ใครไม่ได้นะฮะ ตรงนู้นคืออะไร เป็นหมัดต่อย skill แรก อือหือ <laughs> ไปทางอื่นได้ไหม <laughs> ผลอะไรเนี่ย ไม่มีใครสู้เลยอะ ขอลองดูหน่อยหมัดต่อย อู้ อ่ะฮะ โอ้โห โอ้โห <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ <laughs> ไปละ <laughs> เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น <laughs> ไม่น่าไปสะกิดเขาเลย มี skill เดียวนะฮะทำอะไรไม่ได้ โอเค ต้องไปฟาร์มเลเวลก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ